ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven อีกครั้งกับช่วงไกด์ผู้เล่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่ทุกคน ควรจะได้ดูนะ เพราะเป็นอะไรที่ดีกับผู้เล่นใหม่มากๆ แล้วก็ผู้เล่นเก่าดีไหม ก็ดีเช่นกันทุกอย่างมันดีไปหมดเพราะว่าเราทำไกด์ดีๆให้กับผู้คนไงล่ะ ฮ่าฮ่าดังนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย โอเคปะก็คือหัวข้อเราจะมาพูดวันนี้ก็คือกิลด์นั่นเองก็คือกิลด์เนี่ยเป็นระบบที่เป็นระบบที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยต้องเข้าให้เร็วที่สุดซึ่งระบบเนี่ยจะปลดล็อกตอนไหน จะปลดล็อกตอนที่เรา ไอ ดี เวลสิบก็คือเล่นไปพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะปลดล็อกเองนะดังนั้นไม่ต้องรีบแต่คือเล่นไปเรื่อยๆปลดแน่นอนแต่ถ้าเกิดปลดล็อกปุ๊บต้องรีบเข้ากิลด์เลย ซึ่งกิลด์เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงหัวข้อแบบละเอียดยิบเลย ตั้งแต่แบบ ในสถานะมุมมองของลูกกิลด์แล้วก็มุมมองของหัวกิลด์ด้วยว่าต้องจัดการกิลด์บริหารกิลด์ยังไงแล้วก็ลูกกิลด์ต้องทำอะไรบ้างหัวกิลด์ถึงจะแบบไม่คอมเมนต์แล้วก็เล่นงานแบบยิงเลเซอร์ใส่อะไรแบบนี้โอเคแต่เรามาพูดถึงกิลด์กันก่อนคร่าวๆก็คือกิลด์เนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนกับเกมอื่นๆก็คือกิลด์เป็นระบบ community หรือว่าชุมชนที่ทุกคนรวมตัวกันเพื่อ ขยี้ศัตรูไม่ใช่เพื่อมาซื้อของคืออะไรสักอย่างปรึกษาหาความรู้หรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรก็แล้วแต่ซึ่งนั้นก็แล้วแต่คนนะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องก็ได้ก็แค่เข้ากิลด์มาก็ทำตามระบบของเกมแล้วก็ กลับบ้านนอนก็โอเคแล้วซึ่งกิลด์เนี่ยถ้าเกิดว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยเราจะแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่ เพิ่งเริ่มเล่นแบบยังไม่ช่ำมาก เราสามารถเข้ากิลด์มั่วๆได้คือเข้ากิลด์ไหนก็ได้เข้าไปก่อนดีกว่าไม่มีกิลด์อยู่ก็คือกิลด์ไหนที่มันบอกว่าจะสมัครรับสมาชิกอะมันจะมีรับสองแบบคือรับแบบกดปุ๊บเขาจะต้องรอยืนยันกับกดรับปุ๊บกดเข้าได้เลยอ่าดังนั้นเราแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครรีบกดที่มันแบบเข้าได้เลยแต่ให้ดูก่อนจะเข้าอ่ะเช็คสมาชิกกิลด์ก่อนอ่ะเดี๋ยวเราอ่าเปลี่ยนหน้าที่เป็นรองกัปตันกิลด์แล้วว้าวอยู่ๆเราก็เป็นรองหัวกิลด์อย่างงงๆแต่โอเคก็คืออ่าให้เวลาก่อนเข้าอ่ะมันสามารถดูสมาชิกได้แต่เราไม่เปิดหน้านั้นให้ดูเพราะว่าเราเข้ากิลด์มาแล้วเราคงเปิดย้อนหลังไม่ให้ดูไม่ได้แต่ก็ให้ดูคร่าวๆว่ามันจะมีปุ่มดูสมาชิกให้เราดูสมาชิกก่อนว่า on กี่วันแบบนี่ อย่าหากิลด์แบบนี้นะคนกิลด์แบบนี้คือไม่ดีคือแบบถ้ามันมีสักสองคนสามคนยังพอได้แต่ถ้าเกิดจะหากิลด์ที่ดีจริงๆอ่ะควรจะไม่มีใครแบบไอ้ login เกินวันสองวันนะแต่บางกิลด์ก็อาจจะคัดแตกต่างกันไปแบบกิลด์ไม่ซีเรียสมากอาจจะคัดสักเจ็ดวัน กิลด์แบบซีเรียสหน่อยก็สามวันกิลด์แบบซีเรียสมากๆหนึ่งวันปุ๊บเตะเลยอะไรแบบนี้อ่าดังนั้นก็อยู่ที่อ่าแต่ละกิลด์ไม่เหมือนกันต้องไปดูเงื่อนไขด้วยแต่ตอนนี้เราอยู่เซิร์ฟเกาหลีดังนั้นก็เราไม่มีทางเลือกมากเพราะว่าเราคุยไม่รู้เรื่องโชคยังดีที่เกมยังมีภาษาไทยให้ดังนั้นก็เล่นต่อได้โอเคแต่ก็คือคร่าวๆประมาณนี้ก็หากิลด์ที่มันแบบ active หน่อยดูสมาชิกถ้าเกิดว่ามันแบบคนไม่ on บ่อยแปลว่ากิลด์มันน่าจะร้างหรือว่าอะไรอย่างงี้ไม่ก็เน้นไปที่หัวกิลด์กับรองกิลด์ก็ได้แบบไอ้คนเมื่อกี้ตั้งกี่วันแปดวันแล้วไม่รู้ไปไหนเขาอาจจะแบบลาไปเกณฑ์ทหารหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเอาเป็นว่าให้ดูคร่าวๆประมาณนี้โอเควิธีการหากิลด์โอเคสมมุติว่าเราหากิลด์ได้แล้วเราทำไงบ้างอันดับแรกเลยคือเราเข้ามานี่คือแบบสดใหม่ของเริ่มต้นวันใหม่เลยไม่ทำอะไรกับกิลด์ก็คือเราเข้ามาปุ๊บ เรากดเช็คชื่อก่อน ปุ่มสีเขียวนี่ต้องเช็คมันจะบอกรายละเอียดด้วยว่าจะมีคนเช็คชื่อเมื่อวานกี่คนแล้วก็เช็คชื่ออีกกี่คนจะได้รางวัลเพิ่มอ่ะก็คือรางวัลเป็นพวกนี้แต่ว่ารางวัลไม่ต้องซีเรียสแต่เช็คอินเนี่ยเป็นเป็นจุดที่ดีต่อการตัดสินใจว่ากิลด์นี้ active แค่ไหนนะแล้วก็ เราสามารถอะไรได้อีกเราสามารถดูได้อันนี้น่าจะเป็นมุมมองของอ่ารองหัวกิลแล้วก็คือน่าจะเป็นมุมมองของหัวกิลแต่ว่าคงไม่ได้ขนาดนี้แต่เราก็สามารถดูคร่าวๆก็ดูรางวัลได้ดูประวัติได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกิลสร้างตอนไหนแล้วก็ใครทำอะไรบ้างอะไรแบบนี้เผื่อว่าเราจะแจ้งว่ามีใครเป็นสายลับในกิลแล้วแบบมาโอนกิลอะไรแบบนี้ดังนั้นก็ดูให้ดีนะแล้วก็ มีอะไรอีกอันดับที่สองมาคือมีระบบสนามรบสนามรบเนี่ยจะมีอันนึงที่ปลดล็อกแน่นอนคือระบบสงครามกิลมันจะละเอียดหน่อยแต่เราแนะนำว่าให้ ทุกคนเล่นระบบนี้ให้ดีเพราะว่าระบบเนี้ยเป็นระบบที่ส่วนใหญ่จะโดนเตะถ้าเกิดเราไม่เล่นนะเพราะทุกคนส่วนใหญ่ที่เป็นกิลจะเล่นมันจะจะว่าเป็นกิลเลเวลหนึ่งหรือว่าเลเวลน้อยๆหรือคนยังเข้าน้อยจะไม่มีระบบนี้คือระบบนี้จะเริ่มตอนที่มีคนสร้างบ้านประมาณสิบห้าหลังอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนคร่าวๆก็คือมันจะมีระบบบ้านเนี่ยอ่าอันนี้เราจะมองในมุมมองของลูกกิลก่อนนะลูกกิลคือเราเข้ามาครั้งแรกมันจะให้เราสร้างทีมนี่คือบ้านของเราคือเรียบร้อยแล้วไม่ต้องสืบใครเห็นก็ว่าตายนะก็คือมันจะมีทีมบนสามตัวทีมล่างสามตัวแล้วก็จัดทีมที่มั่นใจว่าศัตรูไม่สามารถพิชิตเราได้สองตัวสองทีมอ่ะนะคือว่าบางคนอาจจะแบบกิลปล่อยบ้านแต่เราเกมนี้เราไม่แน่ใจว่ามีกิลปล่อยบ้านไหมแต่ Summoner War จะมีกิลปล่อยบ้านก็คือแบบเอาหนึ่งตัวฟรีๆเลยให้ชนะไปเลยแรงใจน้อยๆเราจะได้แบบในชนะ guild war บ่อยๆแต่เราคิดว่าเกมนี้ไม่มีเกมนี้คือแบบยิ่งเรา rank สูงเราจะได้รางวัลดีนะก็คือจะเป็น ranking ตรงนี้ถ้าเรายิ่ง ranking สูงอ่ะข้อมูลรางวัลจะดีขึ้นเนี่ยแบบตอนนี้เราก็อยู่ที่ผู้กอบกู้มากประสบการณ์ก็คืออยู่ตรงนี้อ่าเราอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้รางวัลสองเท่าถ้าเกิดใคร rank สูงๆก็จะอยู่ประมาณสี่เท่าหรือห้าเท่าถ้าเกิดใครอยู่ที่กิลแบบสี่เท่านะบอกเลยว่าโอเคสุดละห้าเท่าอาจจะตึงไปหน่อยแต่สี่เท่าเนี่ยกำลังดีนะกำลังแบบ สายชิวๆเล่นได้เอออะไรแบบนี้ถ้าเกิดใครแบบแข็งเป๊กเลยห้าเท่าไปเลยหากิลที่มันคูณห้าเราจะแนะนำว่าให้ไปหาในกลุ่ม Facebook คนไทยมันจะมีกลุ่ม Facebook ไทยอยู่ Epic Seven ไทยแล้วก็ลองไปหาดูนะแล้วก็จะมีหากิลคงมีเรื่อยๆแหละเออแต่อาจจะกิลโหดอาจจะต้องต่อคิวนานหน่อยนะแล้วก็โอเคนี่ก็จะมี ranking กิลอะไรก็ว่าไปก็เราก็มาสู้กับศัตรูกฎการเล่นก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มีสามเราจะมีสามเหรียญแล้วก็สู้สู้ได้สามรอบรอบละหนึ่งเหรียญอ่าแล้วก็แบบสมมติเราตีบ้านนี้เราก็เข้าไปปุ๊บเราก็จะจัดจัดทีมได้สามคนเป็นสามต่อสาม สามต่อสาม สองรอบแล้วก็หมวดนี้จะมีอะไรพิเศษหนึ่งอย่างก็คือเราสามารถตายแล้วก็ไม่สามารถเล่นซ้ำได้สมมุติว่าเราเล่นทีมนี้ใช่ไหมแบบอาบิสาตุ้มสองตัวบนตายตายแบบตายสนิทเลยนะหายไปจาก map มอนโมยืนมึนถ้ามอนโมยืนมึนปุ๊บแปลว่าสองตัวเนี้ย ในตาหน้าเหรียญที่สองหรือหนึ่งจะไม่สามารถเล่นได้แล้วสองตัวนี้จะโดนตัดทิ้งไปเลยก็คือขึ้นว่าตายไปเลยดังนั้นถ้าเกิดมันมั่นใจว่าตานั้นเราแพ้แน่นอนและเราตัวคือแบบสมมติเราเล่นทีมแบบโคตร safe แบบอ่าทีมประมาณนี้ อ่าทีมประมาณนี้ใช่ไหมทีมแบบนี้แล้วตัว damage เราคือ ที เอ ตัวเดียวแล้ว ที เอ โดนสาดตายมั่นใจว่าตายแน่นอนตายคือตายถ้าตายคือแพ้แน่นอนอ่ะอย่างนี้ว่ะถ้าเราตายปุ๊บแพ้แน่ๆให้เรากดขวาบนหยุดไว้ดูล่างก่อนถ้าเกิดล่างเรายังไม่เป็นฝุ่ยผงแบบหายไปเลยอ่ะเป็นแบบกำลังจะตายหรือยืนมึนอ่ะเราสามารถกดออกได้เพื่อ save ตัวละครถ้าเราออกตอนที่ตัวละครกำลังยืนมึนยังไม่ตายนะถ้าเกิดแบบออกช้าไปวิหนึ่งคือแบบหายไปแล้วคือจบเลยนะตัวละครนั้นตายเธอหน้าเล่นไม่ได้แต่เกิดว่าเรายังยืนมึนอยู่แล้วเรากดออก อ่าเราจะ save ตัวละครนี้ได้ตัวละครนี้จะไม่ตายแต่ก็ยังถือว่าแพ้นะแล้วก็จะมีอย่างหนึ่งก็คือเราจะมีเป็น R ไม่มีฟ้าผ่าโหมดนี้ไม่มีฟ้าผ่าเหมือนกับ arena เราสามารถยื้อนานแค่ไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเรายื้อเกินร้อย turn มันจะขึ้นว่าให้กดเสมอไหมแบบไอ้แกงจีก้าน้ำกันบ้านตีไม่ตายแน่นอนเราเหลือแค่ทีเดียวตัวเดียวยัด damage กันไม่ทันเรา auto รอให้มันครบร้อย turn แล้วเราก็กดขวาบนให้มันเป็นแบบให้มันเป็นเหมือนกับไอยอมแพ้แต่มันจะได้เสมอแทนแต่เสมอเราจะไม่ได้ว่าเป็นอะไรบ้างแต่ว่ามันจะมีเป็นเสมออยู่นะแต่ก็คือดีกว่าแพ้นะหัวคิวจะไม่ด่าแต่ก็อย่างนั้นแหละก็คือเรากดให้มันเสมอไปได้ แต่เกิดว่าเราจำไม่ได้ว่ามันมีจำกัดไหมรู้สึกว่าจะจำกัดเวลาอยู่ที่สามสิบนาทีถ้าเกิดว่ามันนานเกินสามสิบนาทีอ่ะมันจะปรับเป็นแพ้ หรือเสมอนี่แหละแต่คือมันจะปรับว่าจบบังคับจบอ่ะเออดังนั้นก็ระวังให้ดีตรงนี้เรื่องของเวลาด้วยแต่คือถ้า guild war นานขนาดนั้นแล้วว่าทีมมีปัญหาแล้วพยายามแก้ทีมให้ดีด้วยแต่ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเริ่มเล่นมากๆสู้ไม่ไหวแน่นอนเข้าไปปุ๊บเอาไปหนึ่งตัวกดยอมแพ้เลย จะได้ไม่เสียเวลาแต่คือเราต้องใช้ตัวให้หมดถ้าเกิดเราสู้ไม่ได้จริงๆหรือถ้าเกิดว่าใครพอสู้ได้หน่อยก็พยายามหาบ้านที่มันง่ายๆแบบบ้านนี้แข็งปึกไม่สู้แน่นอนบ้านนี้แข็งไหม แข็งปึกไม่สู้แน่นอนบ้านนี้แข็งไหม โคตรแข็งไม่สู้แน่นอนอะไรแบบนี้หาไปเรื่อยๆจนกว่าจะบ้านที่พอสู้ได้โอเคก็เราก็หาบ้านไปเรื่อยๆมันจะมีอยู่สาม สามจุดนะแล้วก็หาไปเรื่อยๆแต่ถ้าหาไม่เจอจริงๆบทโหดทุกคนเข้าไปแล้วกดยอมแพ้เลยเอออะไรแบบนี้ก็คือให้ มา guild war ทุกๆวัน จันทร์พุธศุกร์เวลามันจะเริ่มตั้งแต่ reset เซิร์ฟเวอร์เลยถ้าเป็นเซิร์ฟเอเชียก็คือตีหนึ่งตีหนึ่งปุ๊บมาเริ่มตี guild war ได้เลยแต่ว่าใครสะดวกเวลาไหนก็ไปตี guild war เวลานั้นเวลาที่ว่างก็ได้แต่คือต้อง guild war ในวันนั้นๆแบบ ถ้าว่างบ่ายโมงก็ตีตอนบ่ายโมงถ้าว่างตอนตีหนึ่งก็ตีตอนตีหนึ่งเลยก็ได้แล้วก็มันจะมีระบบบ้านใหญ่ด้วยถ้าเกิดว่าเราตีบ้านใหญ่อะแต่ถ้ากิลไม่แข่งอย่าทำนะถ้ากิลแบบมั่นใจว่าตีไม่แตกแน่นอนไม่ต้องตีไปตีบ้านเล็กให้มันแตกๆดีกว่าเพราะบ้านเล็กมันตีสองรอบมันพังแต่บ้านใหญ่เนี่ยต้องลุมตีแบบบึกบักบึกบักเลยเพราะมันเลือดเยอะนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตีแตกได้นะระดับแรกเราตีแตก สองหลังเราก็จะเปิดบ้านใหญ่ไปตีบ้านใหญ่ได้ถ้าบ้านใหญ่แตกเราก็ชนะเลยแต่อีกแบบหนึ่งก็คือเราจะตีสามหลังไปเลยเพราะคะแนนมันเยอะบ้านนี้มันคะแนนเยอะบ้านใหญ่มันคะแนนมันเยอะแล้วก็ตีสามหลังไปเลยก็คือมันจะมีสามแต้มใช่ไหมก็ตีไปเลยสามหลังปักปักปักพอสามหลังแตกปุ๊บก็ให้คนที่มาเล่นช่วงเย็นๆหรือค่ำๆก็มาตีหัวกิวอะไรแบบนี้อ่าแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ไหวจริงๆก็ไม่ต้องตีก็ได้หัวกิวหัวกิวข้ามไปเลยเพราะหัวกิวมันต้องตีให้แตกมันถึงจะ ได้คะแนนเยอะแต่ว่าการตีหัวกิวให้แตกนี่ยากมากแต่คือถ้าเป็นตีแตกนะบอกเลยคะแนนกระจุยคือชนะแน่นอนยกเว้นแต่ว่าจะค่อนข้างสูสีกันตอนก็คร่าวๆประมาณนั้น guild war แต่คือมันอยู่ที่ว่าหัวกิวเขาวางแผนยังไงว่าเขาต้องการยังไงโดยที่เขาจะบอกตรงนี้เห็นไหมนี่เขาบอกเป็นว่าอะไรสักอย่างที่เราอ่านไม่ออกเขาน่าจะแบบบอกว่าฆ่ามันให้หมดอย่าให้เหลือรอดแม้แต่คนเดียวอะไรแบบนี้เออก็ทำตามที่หัวกิวบอกด้วยโอเคแล้วก็เราสามารถดูสถานะได้ด้วยว่าแต่กิวคนอู้หรือไม่อู้ดังนั้นเราสามารถดูได้ว่าใครไม่ตี guild war หรือว่าใครตี guild war ลื่นแค่ไหนหรือว่าใครไม่ได้เอาบ้านลงแบบนี้นะถ้าเกิดว่าเราไม่เอาบ้านลงใช่ไหมมันก็จะตี guild war ไม่ได้นะเออถ้าเกิดว่าเราเอาบ้านลงคือบางกิวอะถ้าเป็นกิวแบบเปิดสถานะส่วนใหญ่เขาจะไม่เอาลงเพราะว่าหัวกิวเขาคงไม่ว่างเช็คทุกวันหรอกดังนั้นก็พยายามสื่อสารกับเขาแบบพิมพ์ช่องแชทในกิวไปเลยอ่าเนี่ยพิมพ์ไปช่องแชทกิวว่าเฮ้ย Guild War หน่อยอ่าอะไรแบบนี้ประมาณนี้คร่าวๆก็เขาก็จะเอาเข้า Guild War ให้ แต่ต้องก่อนวันจันทร์พุธศุกร์นะก็คือวันอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์เออคือเขาถึงจะเอาลงได้ แต่บางทีถ้าเกิดหัวกิลลืมหรือว่าแบบ hang ก็ อาจจะอดตี Guild War นิดหน่อยแต่ก็ไม่ต้องซีเรียสมากเขาอาจจะแบบลืมวันอังคารเขาจะเติมให้ แต่ส่วนใหญ่คือเราจะแนะนำให้เอาเข้า Guild War ทุกคนเพราะว่ามันมีที่ที่ว่างพอสำหรับคนยกเว้นแต่ว่าจะมีคนที่ไม่ Guild War แล้วเขาไม่อยากลงก็เอาออกก็ได้ ถ้าเกิดว่าบ้าน Guild War มันว่าง หัวกิลไอ้บ้านเนี่ยคะแนนมันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเออตามจำนวนที่เราไม่เอาลงเห็นไหมอันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมื่อกี้บ้านศัตรูแบบเต็มเอียดมันเลือดแค่แปดร้อยเองนะครับก็คือบ้านใหญ่มันจะเลือดน้อยลงตามจำนวนที่เอาลงในในช่องว่างเนี่ยมันจะมีช่องว่างอยู่อ่าเนี่ยแบบนี้เนี่ยช่องว่างมันเยอะ บ้านมันก็จะเยอะถึกขึ้นอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดว่าแบบใครไม่อยาก Guild War นะแต่แนะนำว่าควรจะ Guild War ทุกคน ถ้าเกิดใครไม่ Guild War ก็เตะไปเลยถ้าเป็นใครไม่ออกกิลนะแต่เราจะไม่พูดถึงตรงนั้นโอเคเอาแค่ว่า สมาชิกกิลก็เข้ามาตี Guild War ให้ครบอ๋อแล้วก็ Guild War ได้รางวัลคือเป็นเหรียญ mythic นะที่ไว้สุ่มกาชาได้แสงมืดห้าดาวนั่นแหละดังนั้นทุกคนจึงแบบต้องตี Guild War บังคับเลยทุกคนต้องตั้งใจทำถ้าเกิดใครติดธุระจริงๆต้องแจ้งแล้วก็อย่าติดธุระบ่อยนะพยายามหาคือมันว่างยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะมีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงตีเวลาไหนก็ได้ดังนั้นควรจะหาเวลามาตี Guild War ให้ได้กันมันตีแป๊บเดียวเองถ้าเกิดว่าไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรอกถ้าเกิดว่าตีจริงๆอ่ะอ่าโอเคแล้วก็ระบบต่อมาเป็นระบบ World Boss World Boss เนี่ยเป็นระบบที่ปลดล็อกตอน ไอ ดี เราเวลห้าสิบเข้ามาถึงปุ๊บเกมจะให้เราจัดการผู้ช่วยก่อนแล้วก็จัดการผู้ช่วยโดยการเลือกอัตโนมัติอ่ะเราก็เลือกไปมันยิ่งท่าตรงจะยิ่งดีแต่เกิดเราเป็นผู้เล่นใหม่มันท่าไม่ตรงอยู่แล้วนั่นก็กดๆไปเถอะนะแต่ถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นมือฉมังก็พยายามใส่ของให้ครบสี่ครบสี่ธาตุเอาปั้นบันสี่ตัวหกดาวสี่ตัวก็ใส่มาแล้วก็ใส่ให้เต็มนะให้มันเป็นได้เปรียบสี่อันแบบเนี้ยเนี่ยอันนี้สามอันอยู่ถ้ามันเต็มสี่อันปุ๊บคนจะมาเลือกเราเยอะๆแล้วก็คะแนนเอาให้ ซี พี เยอะๆคนก็ยิ่งชอบแบบสักประมาณหกแสนเราชอบเออเราชอบประมาณหกแสนกำลังดีโอเคก็มามาตีด้วยมันตีเป็นเวลาของมันนะเราจำไม่ได้ว่าเวลามันเป็นยังไงแต่คือตี ถ้ามันขึ้นให้ตีก็มาตีสองรอบอ่ะแต่ก็คือตีง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเราตีให้ดูรอบหนึ่งวิธีการตีก็คือเรายืมเพื่อนหนึ่งคนอ่ะยืมอะไรก็ได้มา auto ปุ๊บกดอ่ะเราเติมไปเลย อ่ะคนเราไปไม้หมดแล้วเราเติมไปเลย ไอดีนี้เราไม่สุ่มกาชาหาตัวห้าดาวดังนั้นเราเอาเพชรใช้ซูรุ่ยซูร่ายได้อ่ะมาถึงปุ๊บเราจะไม่ได้ว่ารอบแรกเหมือนว่าจะ skip ไม่ได้มั้งแต่ถ้าเรามารอบต่อต่อไปอ่ะเรากด skip ได้เลยอ่ะกดตรงนี้ skip ปุ๊บมันจะได้รางวัลเลย จะได้ไม่ต้องมานั่งดูเป็นระบบที่มาเพื่อให้แบบมารับของฟรีแต่ก็มาดูเจ้าตัวนี้โดดยองแยงนะเออแล้วก็ได้รางวัลด้วยอ่าของรางวัลนี่ดีมากๆโอ้ my god โอ้เกือบดีแล้วอีกนิดนึงอีกจิตดึงถึงจะดีแล้วแต่แต่ก็คือมีโอกาสได้มีโอกาสได้โสมได้แท่งทองได้สร้อยกาชาด้วยดังนั้น ควรจะไม่ตีทุกครั้งที่มันขึ้นตีรอบหนึ่งใช้ยี่สิบ energy ใช้สองรอบก็สี่สิบ energy อ่ะแล้วก็เรื่องของการสนับสนุนอันนี้แล้วแต่ว่า แต่ละกิลมันจะไม่เหมือนกันเลย แต่ถ้าเป็นกิลหลักกิลเรากับที่ส่วนใหญ่เขาทำนะเขาจะใช้เป็นอ่าบริจาคด้วยไอ้นี่กรงเล็บนี่กรงเล็บมังกรเนี่ยเป็นนิยมที่สุดถ้าเกิดว่าใครยังไม่ปลดล็อกนะต้องไปลงไวเวิร์นให้ถึงระดับประมาณนึงก่อนที่มันปลดล็อกแรกเนี่ยมันถึงจะได้เลือกอันนี้ได้แต่คือบางกิลมันไม่เหมือนกันแบบบางกิลก็ใช้ก้อนหินที่เป็นไอ้แร่แร่ golem หรือบางคนก็ใช้ rune แต่ที่แน่ๆอย่าใช้ catalyst ทุกคนมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า catalyst หรือสารเร่งปฏิกิริยาไอ้นั่นน่ะห้ามกดขอเด็ดขาดพอทุกคนใช้หมดอย่าเห็นแก่ตัวแล้วก็กดขอยกเว้นแต่ว่าเรามั่นใจว่าเพื่อนให้แน่นอนแบบกดขอปุ๊บเพื่อนจ่ายแน่นอนอันนั้นจะไม่ใครว่าแต่เกิดเรากดขอปุ๊บแล้วมันล้างไม่มีใครให้มันจะแบบโชว์เกิดเลยจะขึ้นชื่อของเราแล้วก็ขึ้นชื่อ catalyst ที่ไม่มีใครบริจาคแล้วก็จะแบบหน้าคอมเมนต์จะมองหน้าว่าไอ้นี่ทำไมถึงทำอย่างนี้ในเมื่อเราแบบถ้าเราขอกรงเล็บนะเวลาให้บริจาคอะมันจะได้เงินเห็นไหมมันจะได้เงินไอ้นี่เห็นไหมมันจะมี limit อยู่วันละสองร้อยดังนั้น ขออย่างอื่นที่ไม่ใช่ catalyst นะแต่ต้องดูว่ากฎแต่กิลมันเป็นยังไงถ้า golem ก็กดขอ golem แล้วแต่แล้วแต่ว่ากิลขออะไรนะแล้วก็ต่อมาคือบริจาคต้องบริจาคทุกวันใครไม่บริจาคเตรียมโดนประหารเลยเลยให้ไปกิลเราเพราะการบริจาคเนี่ยมันจะไม่เงินเข้ากิลแล้วเราสามารถเอาไปซื้อของในร้านค้ากัปตันได้อ่าแล้วก็บริจาคไปบริจาคให้ครบไอ้นี่ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้หาจากไหนไอ้เนี่ยหาจากการที่เราไปเล่นเนื้อเรื่องใช่ไหมหรือเล่นบทส่งท้ายก็ได้แล้วเราก็มันจะมีคือว่าภารกิจด่วนถ้าเราเล่นภารกิจด่วนหนึ่งครั้งจะได้หนึ่งอันนะแปลว่าวันหนึ่งเราต้องเล่นภารกิจด่วนให้ได้อย่างน้อยสามครั้งเพื่อมาจ่ายอ่าแต่ถ้าเกิดใครที่แบบเป็นสายเนื้อเรื่องหรือสายบทส่งท้ายนะบอกเลยมีเยอะแน่นอนดูของเรามีเก้าสิบหกอันเหลือเฟือแน่นอนกดขอได้ทุกวันไม่อั้นนะเพราะเราฟาร์มบทส่งท้ายเยอะมากโอเคแล้วก็ร้านค้าสมาชิกอันนี้ก็คืออ่าเป็นร้านค้าที่ดีมากเราเคยแนะนำไปยังเหมือนว่าเราเคยแนะนำไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราแนะนำให้อีกรอบในการนี้ก็ได้เผื่อว่ามันคนละไกด์กันก็คืออันนี้ซื้ออะไรบ้างร้านนี้ซื้อทุกอย่างเลยที่เป็น ตากล้าหาญแล้วก็ดูเวลาให้ดีด้วยมันจะเป็นซื้อหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์จะรีทุกวันจันทร์นะแล้วก็ซื้ออ่าเราซื้อโสมโสมนี่สำคัญมากเป็นอะไรที่ late game ต้องใช้เยอะมากแล้วก็ซื้อนี่อันนี้ถ้าเกิดไม่พอก็แล้วแต่นะแต่เป็นเราเราซื้อเข็มทิศก่อนเพราะเข็มทิศมันเอาไว้ลงดันได้ลงเขาวงกตได้อ่ะแล้วก็เหลือก็ซื้ออันนี้ถ้าเงินเหลือนะซื้อนี่ เราซื้อนี่ถ้าเงินยังเหลืออีกซื้อไอ้นี่เป็นอันสุดท้ายอ่าเอาอันนี้ต้นเกมยังไม่ใช้แต่ว่า late game อ่ะได้ใช้เยอะต้องซื้อตลอดแต่ว่าเงินเราไม่พอเดี๋ยวค่อยมาซื้อทีหลังถ้าเราบริจาคเรื่อยๆให้กรงเล็บเรื่อยๆยังไงเงินก็พอนะเงินมันจะล้น เราบอกเลยว่าเงินนี้มีเป็นหมื่นถ้าเกิดว่าเราเราอยู่ late game แล้วอ่ะมีเป็นแสนด้วยซ้ำถ้าเกิดเราซื้อเยอะไปนะแล้วก็จะมีเป็นแร่สีแดงนี้ได้จากไหนบ้างอันเนี้ยส่วนใหญ่จะได้จาก guild war guild war ก็ได้เหมือนกันได้พร้อมกับไอเหรียญ mythic แต่ว่าไอเนี่ยมันจะมีได้เพิ่มคือเป็น world boss world boss ถ้าเกิดเพื่อนอ่ะใช้ตัวไอทีมที่เราตั้งอ่ะจะมีโอกาสได้เพิ่มด้วยแล้วก็จะมีเป็นภารกิจรายสัปดาห์ให้แปดสิบอันอ่าก็คือได้มาอีกซึ่งอันเนี้ยซื้ออะไรก่อนอันดับแรกเลยเราบอกเลยว่าควรจะเหมา artifact ให้หมดก่อนเพราะว่า artifact เนี่ยมันเป็น จำนวนครั้งต่อบัญชีแปลว่าถ้าเราซื้อจบแล้วมันจะไม่ reset อีกจนกว่าจะเป็น patch ใหม่ patch ที่ใหญ่มากๆเพราะรอบล่าสุดที่เราจำได้ว่าเป็น patch ที่มันเพิ่มของในร้านคือ patch อะไรเราจะไม่ได้แล้วเพราะมันนานมากๆแล้วดังนั้นควรจะซื้อของที่มันจำเป็นต่อ ไอ ดี ก่อนซึ่งมีอะไรบ้างอันดับแรกเลย Symbol of Unity อ่าหรือว่าสัญลักษณ์แห่งเอกภาพไอเนี่ยโกงมากๆใส่ให้ตัว damage ตีแม่นใส่ให้ซาฮักตีอดินโดนแน่นอนถ้าเกิดอัพเต็มนะคือมันคือ ถ้าของในร้านเราแนะนำว่ามันซื้อได้หกครั้งใช่ไหม คือเราซื้อไปแล้วครั้งหนึ่งถ้าซื้อเต็มอ่ะมันจะสามารถอัพเต็มอันนึงแล้วก็เหลืออันนึงได้ก็คืออัพไปห้าอันเหลือช่องนึงแล้วก็แยกเป็นสองใบแต่เราว่าไม่คุ้ม เราอัพเต็มใบเดียวไปเลยคุ้มกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราอัพไม่เต็มใช่ไหมมันจะเป็นเพิ่มแม่นยำ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมกับสฮักตีโดนห้าสิบ ถ้าอาดินมันหลบมันหลบเจ็ดสิบมันรวมเป็นตีแม่นหกสิบเก้าแปลว่ามีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่อาดินจะหลบ เราบอกเลยว่ามีโอกาสที่อาดินจะหลบแล้วมันหลบจริงๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะหลบมันหลบถ้ามันหลบเมื่อไหร่ตีบึ้มดังนั้นอย่าไปเสี่ยงกับอะไรแบบนี้ ควรอัพให้เต็มไปเลยนะอย่าแยกสองใบไม่คุ้มสำหรับเรานะ แต่ใครจะแยกก็ชอบความเสี่ยงเร้าใจก็แล้วแต่ชอบอ่ะแล้วก็ซื้อไหนอีกซื้อเป็นแต่สงครามเพราะว่าเราต้องเอาอันนี้ไปลง one shot ไป burn นะอันนี้ก็ต้องแลกเป็นอันที่สองเลยหรือว่าจะซื้ออันนี้ก็ได้ใครที่เล่นลาวีเอาอันนี้ก่อนก็ได้แล้วแต่ชอบเพราะว่าลาวีมืดต้องใส่ใบนี้มันจะถึกๆแล้วก็เฮาแลกสามใบนี้ครบหมดแล้วที่เหลือก็แล้วแต่เลยอาจจะถ้าเกิดว่าต้องการให้ healer resist เยอะก็แลกใบนี้มาแล้วก็สองใบนี้อันนี้แล้วแต่ละอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะสองใบนี้จะได้ใช้ตอนบอสป้ายเอาไปใส่ให้พานอกาศได้มันก็ไม่ถึกขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้นถ้าชนะธาตุอะไรอย่างเงี้ยส่วนใบนี้มันคือเฉพาะทางอะ แล้วแต่กลยุทธ์จริงๆแต่ใบนี้ไม่ค่อยได้ใช้แต่ยังไงก็แนะนำให้เหมา artifact ให้หมดก่อนค่อยไปซื้ออย่างอื่นนะไอ้พวกเนี้ยมัน มัน reset เป็นเดือนเป็นสัปดาห์เราคิดว่าไม่ต้องรีบซื้อก็ได้ซื้ออันที่เป็นพวกนี้ก่อนดีกว่า artifact ให้หมดก่อนแล้วก็เงินมันแบบถ้าซื้อหมดแล้วจริงๆค่อยมาซื้อพวกนี้นะก็จะมีเป็นสร้อยกาชาที่เป็นการันตี สี่ถึงห้า ดาวแล้วก็มีเป็นไอ้ mythic กับเนี่ยไอ้พวกเนี้ยซื้อให้หมดเลยถ้าเกิดว่าซื้อ artifact หมดแล้วนะซื้อสี่หนอนให้หมดเลยแล้วอันนี้มันก็พวกนี้เราไม่ได้ซื้อเพราะเราคิดว่าถ้าเกิดว่าเราถึงจุดที่เราซื้อ artifact ได้หมดแล้วอะไอ้พวกเนี้ยมันไม่จำเป็นละมันไม่ได้ ไม่ได้ขาดละมันคงจะหาง่ายละเออก็คงไม่ต้องซื้อก็ได้แต่อันเนี้ยแล้วแต่ถ้าเราตีบวกของบ่อยก็ซื้อได้ไม่ว่าแล้วก็ร้านค้ากัปตันนี้จะเป็นร้านค้าสำหรับหัวกิวและรองหัวกิวที่เราเพิ่งเป็นรองหัวกิวไปดังนั้นก็ อ่า ไม่เกี่ยวกับเรานะถ้าเป็นสมาชิกธรรมดาไม่ต้องเกี่ยวไม่ต้องไปสนใจโอเค อ่ะสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของภารกิจประจำสัปดาห์ไอ้นี่จะ reset ทุกวันจันทร์มีเวลาบอกอยู่ทุกคนต้องทำเป็นภารกิจที่ทุกคนต้องช่วยกันทำเพื่อให้แต้มถึงเราได้แท่งทองแท่งทองเอาไว้แลกเหรียญกาแล็กซี่ไปสุ่มกาชาได้แสงมืด สามถึงห้า ดาวมันโหดมากๆดังนั้นกิวขั้นต่ำควรจะได้ถึงขั้นนี้ถ้าเกิดว่าสุดสัปดาห์แล้วไม่ได้ถึงขั้นนี้หรือ สองพันแปดร้อย ไม่ถึงได้เวลาคัดคนแล้วหัวกิวต้องคัดแล้วถ้าเกิดว่าใครที่แบบรายสัปดาห์แบบประมาณเนี้ยเนี่ยไอ้น้อยๆเนี่ยโดนแต่วันนี้มันวันจันทร์มันเพิ่ง reset ยังคัดไม่ได้ถ้าประมาณวันศุกร์อ่ะ ถ้าเป็นวันศุกร์แล้วแบบยังแปดสิบยังร้อยหนึ่งอยู่เนี่ยเตรียมเตะได้เลยเพราะคือคนนั้นไม่ไม่ active เข้าเกมมาเพื่อเข้าเฉยๆไม่ได้มาเล่นไม่ได้บริจาคไม่ได้อะไรเลยดังนั้น ควรจะสังหารทิ้งซะนะเราควรจะเอาให้คนให้เต็มข้อที่สุดนะโอเคเดี๋ยวเรากดให้ส่งให้ดูก็คือจะมีเป็นรางวัลที่เราได้เองแล้วก็รางวัลที่จะเข้ากิลก็คือเป็นไอเหรียญนี่แหละก็ไปซื้อของในกิลนะแต่คือไม่เกี่ยวกับเราแต่เราก็คือเอาแต้มมาให้ตรงนี้แล้วก็ของรางวัลที่ไม่ค่อยจะไม่เท่าไหร่แต่ควรจะทำทุกอันนะควรทำทุกอันแต่ไอพวกที่เป็นอย่างเงี้ยเราไม่ต้องรีบทำก็ได้รอทำประมาณวันศุกร์ก็ได้เพราะว่าไอ้ quest เนี้ยมันต้อง login ห้าวันก่อนก็เสร็จวันศุกร์พอดีบริจาคทองก็บริจาคทุกวันอยู่แล้วเดี๋ยวยังไงก็ครบเองเดี๋ยวเราเสริมอีกให้อีกนิดนึงสำหรับสมาชิกกิลนะก็คือมันจะมีสิ่งที่เรียกว่ามรดกโบราณไอ้ระบบเนี้ยจะเป็นระบบที่เปิดเป็น season อาจจะแบบสามเดือนมาครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเปิดสองสัปดาห์อะไรแบบนี้เป็นระบบที่ต้องเล่นทุกคนและถ้าเกิดเราเป็นลูกกิลและระบบนี้ประกาศมาลองดูใน patch note หรือว่าดูใน live เราทุกวันพุธเราจะอัปเดตข่าวสารนะถ้าเกิดว่าเป็น patch ใหญ่แล้วมันบอกว่ามรดกโบราณมาเตรียมได้เลยว่าเช็คก่อนเลยกิล active แค่ไหนถ้ากิลนี้ไม่ active ดูร้างๆ เตรียมย้ายกิลได้เลยนะเราแนะนำว่า ย้ายกิลได้เลยเพราะว่าไอ้โหมดเนี้ยเป็นโหมดที่ต้องสามัคคีประมาณหนึ่งถ้าเกิดต้องการให้เล่นให้จบ เพราะมันต้องทุกคนต้องมาเล่นมันจะเล่นวันหนึ่งได้ประมาณแปดสิบแต้มก็เดินไปนิดๆหน่อยๆก็จบก็ออกอะไรแค่นี้มันเล่นแค่แป๊บเดียวแต่ว่าทุกคนต้องเล่น ถ้าคนไหนไม่เล่นจะเป็นการกินแรงเพื่อนมันจะไม่ให้บอสตายช้าลงมันจะให้เราสำรวจได้น้อยลงทำให้ได้กล่องน้อยลงดังนั้นของรางวัลมันจะได้น้อยลงซึ่งของรางวัลในโหมดเนี้ยบอกเลยถ้าเกิดผู้เล่นใหม่มาถูกจังหวะนะมาเล่นช่วงที่มรดกโบราณเปิดแล้วก็มีกิลดีบอกเลยโอ้โหไอดีโตไวมากเพราะว่ามันจะได้เซตที่มันโหด ล่าสุดก็เป็นเซตดาบเซตดูดเลือดเซตอะไรพวกนั้นอะเซตบาดแผลโหดทุกชิ้นทุกชิ้นตึงหมดดังนั้นโหมดนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆนะดังนั้น ต้องเล่นต้องมาต้อง active ต้องไม่โดนเตะด้วยเพราะว่าเกิดโดนเตะปุ๊บเงิน reset ถ้าเกิดว่าเราเข้ากิวกลางคันบอสแรกที่มัน drop รางวัลเราก็จะไม่ได้เช่นกันดังนั้นต้อง เตรียมพร้อมให้ดีกับโหมดนี้นะแต่ตอนนี้ยังไม่มาถ้าเกิดถ้าเกิดว่าใครสงสัยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามได้หรือว่ามาถามใน live ก็ได้เพราะว่าเราจะตอบไวกว่าโอเคมาเราจะมามองในมุมมองของหัวกิลกันบ้างว่าทำไงบ้างอันดับแรกในหัวกิลเราจะตั้งไอ้นี่ก่อนข้อความว่าให้บริจาคไม่บริจาคเราจะฆ่าทิ้ง <laughs> อะไรแบบนั้นแต่ว่าไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ก็ค่อนข้างประมาณนั้นก็คือเราพยายามถ้าเป็นหัวกิลนะเราจะมาแอคส่วนใหญ่เราจะมาเช็คไอ้นี่ก่อนเลยนี่ login ล่าสุดเปี้ยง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 เนี่ยเราเตะหมดเลยเราเตะหมดเลยถ้าเกิดใครขึ้นหนึ่งวันนะไปกิวเราอะ <laughs> เราก็เลยรับกิวอยู่บ่อยๆโอเคก็ประมาณนี้แล้วก็มันจะมีระบบโฆษณากิวอันนี้เราว่ามันไม่ไม่ค่อยสำเร็จผลเท่าไหร่มันคือถ้าเกิดกดนะมันจะจ่ายตังค์แล้วก็จะขึ้นมาในช่องแชท อันนี้ แชทอันนี้เออซึ่ง ไม่ค่อยอะไปบอร์ดกิวดีกว่าอันนี้จะเป็นบอร์ดถ้าเป็นบอร์ดเนี่ยจะง่ายกว่ามันจะดีกว่าก็คือสร้างเป็นโพสต์แล้วคนจะมาเห็นเยอะกว่าแต่ก็ถามว่าจะมีมาไหม อืมไม่ค่อยแน่ใจ อันนี้ไม่เคยลองเหมือนกัน แต่คือถ้าเราหากิลนะเราจะหาแบบไปประกาศใน Facebook มากกว่าส่วนใหญ่ แล้วก็เราสามารถจัดการกิลได้ด้วย อันนี้คือเราเป็นรองหัวกิลแล้ว เราสามารถตั้งเงื่อนไขได้ ว้าว ต้อนรับผู้เล่นใหม่ เปิดรับอัตโนมัติ อะไรแบบนี้ ตามกฎของเราเลย เราเป็นหัวกิลเราสามารถตั้งอะไรก็ได้ แล้วเราก็มีแท็กให้คนหากิลได้ง่ายขึ้นด้วย ถ้าเกิดว่าเราจริงจังนะ แนะนำว่าให้ไปเปิดแบบรับสมาชิกเองจะดีกว่า เพราะว่าเราจะได้เลือกคนได้ว่าเอาคนไหนมาแบบไปส่องดู อู้ยนี่ legend รับเลย อะไรแบบนี้ โอเค แล้วเราก็พยายามทุกวัน พยายามเช็คสมาชิกกิลเสมอ ถ้าถ้าเกิดว่าเรามีแบบไออย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย คนไม่ได้เข้ากิลอ่ะ อย่างนี้มันจะไม่ดี เราควรจะเอาคนเข้ากิลอยู่เสมอ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกิลที่จริงจังอ่ะยังไงมันก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าใครเข้ามาแล้วเราต้องเอายังไงของเราก็มีเป็น Discord เพื่อให้เข้าแล้วก็มารับข่าวสารแล้วก็มีเป็นระบบอะไรก็ว่าไป ถ้าเป็น Discord ของกิลเรานะ จะมีสิทธิพิเศษคือเราจะบอกเป็น spoil บ้านหัวบ้านหัวอันเนี้ยบ้าน head ว่ามันมีเป็น status ยังไงบ้างจะได้สู้ได้ ประมาณนึงแล้วก็ถ้าเกิดบ้านไหนใครเลือดเยอะๆเราจำเป็นไกด์ด้วยว่าทีมเราที่เราเล่นเล่นยังไงอะไรแบบนี้ แต่บางทีก็ขี้เกียจทำก็ไม่ได้ทำนะ แต่ก็คือคร่าวๆก็มานี้ แต่คือพยายามมา guild war ทุกคนนะไม่เกี่ยวกับยศอะไร แล้วก็อ๋อมันจะมีเรื่องของรองหัวกิวด้วยรองหัวกิวเนี่ยมันจะเหมือนกับหัวกิวเลยคือเนี่ยอันนี้หัวกิวใช่ไหมรองอันนี้รองหัวกิวรองหัวกิวอ่ะมันจะเหมือนหัวกิวเป๊ะๆเลยแต่จะต่างกันตรงที่มันเวลาชวนคนอ่ะจะชวนได้แค่รอบเดียวต่อวันวันหนึ่งได้หนึ่งคนแต่คนก็วันละคนจะไม่สามารถแบบหัวกิวที่แบบไถหมดกระดานได้ดังนั้นก็รองหัวกิวจะไม่มีสิทธิพิเศษเท่าแต่ว่าอย่างอื่นจะเท่ากันหมดเลยก็คือสามารถจัดบ้าน guild war ได้แล้วก็สามารถให้ยศได้ด้วยไหมเราไม่แน่ใจแต่ว่าก็คือส่วนใหญ่ก็ซื้อของกันแหละส่วนใหญ่ก็ซื้อของกับจัดบ้าน guild war อ่าไอ้พวกร้านค้าพวกเนี้ยมันจะซื้อได้เออก็ซื้อไว้แต่ตอนนี้กิวไม่ซื้อเราก็ไม่กล้าซื้อด้วยเพราะว่าถ้าไปลองหัวกิวเราไม่รู้หัวกิวต้องการให้ซื้อไหมถ้าซื้อแล้วแบบว่าเขาไม่อยากให้ซื้อเราก็จะโดนเตะอะไรเงี้ยแบบขัดใจหัวกิวแต่เขาคงคงซื้อได้แหละเออเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อทีหลังแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ฟาร์มเราเลยไม่ซื้อโอเคแล้วก็มีอะไรต่างอีกถ้าหัวกิวก็น่าจะมีคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละก็คือเราต้องมาจัดสรรพวกระบบเล็กน้อยแล้วก็ร้านค้ากัปตันพูดหน่อยละกันคือร้านค้ากัปตันเนี่ยควรจะซื้ออะไรบ้างอันดับแรกเลยคือถ้าทุกคนถ้าทุกคนบริจาคครบอะเราซื้อสองอันนี้อันดับแรกเลยสองอันนี้ต้องซื้อตลอดเวลาคือมันจะเป็นอ่าสิบสองชั่วโมงแต่ว่ามันจะซื้อเผื่อไว้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าเกิดว่าเราเข้ามาปุ๊บเห็นว่านี้มันไม่ขึ้น active ไม่ได้แปลว่ามันไม่ติดนะมันอาจจะติดอยู่สิบสองชั่วโมงแต่ว่าแค่มันไม่ต่อเนื่องยี่สิบสี่ชั่วโมงดังนั้นเราต้องซื้อให้มันขึ้นยี่สิบสี่ชั่วโมงและเงินที่มันจ่ายจะเป็นเงินในกิลที่ทุกคนบริจาคไม่ใช่เงินของเราดังนั้นกดได้เรื่อยๆไม่อั้นนะแล้วพอเราซื้อเสร็จปุ๊บอ่ามันก็จะได้เป็น buff เงินกับ buff อี เอ็กซ์ พี อ่าแล้วก็ไอ้นี่ห้ามห้ามซื้อนะไอ้พรแห่งการรักษาเนี่ยเพราะว่าไม่มีใครเขาซื้อ ฮิลตัวละครกันหรอก นะแล้วก็มันแพงด้วยคือมันเสียเพิ่มอีกสี่แสนอ่ะเราว่ามันไม่คุ้มเพราะว่ามันต้องเอาเงินไปจ่ายซื้อ Energy อีกล้านหนึ่งด้วยอ่าดังนั้นถ้าซื้อนี้จะไม่พอแต่คือเราเคยซื้อไว้ครั้งหนึ่งตอนที่ บอสซิโอมาครั้งแรกเราแอบซื้อทุกคนอย่าไปบอกใครนะเพราะว่าเรา ต้องการฮิลถูกๆ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรเราเงียบๆไปทุกคนอย่าไปบอกสมาชิกกิลเราเดี๋ยวเขาโหวตโหวตไล่เรานะโอเคแล้วก็จะมีเรื่องของหีบเสบียงอันนี้ต้องซื้อเป็นซื้อได้หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ซึ่งไอเนี้ยมันจะหาทันตลอดถ้าเกิดว่าเรา บริจาคทุกคนบริจาคไอ้นี่เยอะๆมันจะพอทันตลอดซึ่งกิลเราล้นละ มีเกินพันละน่าจะ สามพัน มั้งจำไม่ได้ละแต่ว่าคือล้นล้นมากแร่เนี่ยอันนี้มันจะไม่ใช่อันที่อยู่ในตัวนะมันคือแร่ตรงนี้อ่าเรามีก็มีอยู่คือเจ็ดร้อยอ่ามีอยู่เจ็ดร้อยนะแล้วก็ energy อันนี้เราก็ซื้อทุกวันแต่ไอเนี่ยเราจะไม่ซื้อทุกวันเพราะว่าเรากิลเราบริจาคไม่ครบมันเลยวนเงินไม่ทันถ้าเกิดว่ากิลมัน active มากๆบริจาคทุกคน บอกเลยซื้อได้ไม่อั้นซื้อไปเลยไม่ต้องเผื่อ สี่สิบล้านเนี่ยทุกคนแบบถ้าเป็นกิลคนอื่นนะบางคนแบบเฮ้ย ล้านหนึ่งไม่ไม่เก็บตังไว้ให้มันเยอะๆเก็บไว้ทำไม <laughs> เงินเกมนี้เงินไอเนี่ยมันทำได้แค่สองอย่างคือซื้อไอ้นี่แล้วก็ซื้อไอ้นี่สองอันมันทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้แล้วอย่าเก็บเงินไว้ทุกคนใช้ไปเถอะนะถ้าเกิดว่ากิลมันแบบเยอะแล้วแบบจะเก็บไว้ให้ดูมีขลังก็ แล้วแต่ชอบแต่เราว่ามันเสียประโยชน์เพราะว่ามันตั้งสามสิบ energy มันน้อยแต่มันก็ดีกว่าไม่มีนะดีกว่าแบบดองเงินไว้แล้วไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ซื้ออะไรอะไรแบบเนี้ยดังนั้น ควรจะ ซื้ออันนี้ตลอดถ้าเกิดว่ากิลบริจาคครบนะยกเว้นแต่ว่ากิลจะบริจาคน้อยจริงๆอะแบบ สามสิบคนบริจาคครึ่งนึงอะไรเงี้ยแค่ซื้อ buff ก็ไม่ไหวแล้วอันนั้นอะแล้วแต่เป็นกรณีพิเศษก็ไม่ต้องซื้อก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าใครบอกบริจาคทุกคนแล้วแบบเงินมันเหลือแล้วแบบเอ้ยไม่อยากใช้อ่ะอยากประหยัดอยากเก็บไว้อยากเก็บมันเก็บไปไม่มีประโยชน์นะดังนั้นก็ซื้อไว้ด้วยอันนี้เราเตือนให้แล้วก็เรื่องของของสนับสนุนของกิลเราจะเอาเป็นกรงเล็บนะแล้วก็เขียนประกาศไว้ว่าขอกรงเล็บเท่านั้นใครขออย่างอื่นเราจะเตะ <laughs> เตะไหมไม่เตะหรอกแค่เตือนไว้แหละแต่ส่วนใหญ่ก็ขอกรงเล็บอะแหละดังนั้นก็ขอคือกรงเล็บเนี่ยมันเป็นการเหมือนกับเป็นการตั้งไว้เพื่อให้แลกเปลี่ยนกันอะคือเรามีกรงเล็บอยู่แปดอันใช่ไหมให้คนอื่นแปดอันอ่ามันก็จะแบบวนอยู่แค่เนี้ยแต่ว่าสิ่งที่ต่างคือเราจะได้เงินอันนี้ไปซื้อ artifact อะไรพวกนี้ด้วยมันเนี่ยมันจะมีถ้าเกิดเรามีเยอะเกินนะเราสามารถไปซื้อเครื่องรางได้เป็นอันเครื่องราง artifact ดังนั้นก็ควรจะ ตั้งอันนี้กันแล้วก็แลกเปลี่ยนทุกวันให้เต็มอะไรแบบนี้แล้วถ้าเกิดเราไม่ตั้งใช่ไหมเราซื้ออย่างเดียวมันก็จะไม่พอมันก็จะแบบของมันก็จะขาดขาดต้องไปฟาร์มอีกดังนั้นก็ควรจะตั้งทุกคนนะพยายามแบบ มีจุดมุ่งหมายเดียวกันอย่าอย่าไปแซมเอา rune อย่างเงี้ยมาแบบมันจะ เศรษฐกิจมันจะพังเอาโอเคก็คร่าวๆประมาณนี้กับระบบกิลน่าจะนานนะโอเคเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมถ้าเกิดว่าใครมีตรงไหนสงสัยอย่างที่บอกไปว่าคอมเมนต์ถามได้แต่ถ้าเกิดว่าเราจะตอบไวพิเศษคือมาถามใน live เราจะ live ทุกวันจันทร์กับวันพุธเวลา สี่ถึงห้า โมงส่วนใหญ่จะห้าโมงนะแต่ก็คือ เราจะตอบไวมากถ้าเกิดถามใน live ถ้าเกิดว่าใน live ไม่ตอบถามซ้ำๆเราไม่ว่าโอเคเราไปแล้วคนไปละบ๊ายบาย